สวัสดีค่ะ มิงจังสอนภาษาญี่ปุ่นจำง่ายใช้ได้จริงมาแล้วค่ะ คำแรกนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนคำที่ตรงกันข้ามกันนะคะ คำแรกคำว่าแพง ทักใกล้ แพง ถูก ยาซุย ถูก ยาซุย ต่อไปนะคะคำว่า โอกี้ แปลว่าใหญ่ โอกี้ ใหญ่ จีไซ เล็ก จีไซ เล็ก ต่อไปนะคะ ทาใกล้ สูง มิจิใกล้ เตี้ย ทาใกล้จะแปลได้สองความหมายนะคะ ทาใกล้ที่แปลว่าแพง และทาใกล้ที่แปลว่าสูงนะคะ ก็จะคู่กับทาใกล้แพง ยัตซุยถูก แล้วก็ทาใกล้สูง มิจิไกเตี้ยนะคะ คุโร สีดำ ชิโร่ สีขาว คุโร สีดำ ชิโร่ สีขาว คิเรนะ สวย คิเรนะ สวย อุซุคุชิคุไน ไม่สวย อุซุคุชิคุไน ไม่สวย อินโยย หอม คุไซ เหม็น อินโยย หอม คุไซ เหม็น ฮิมัน อ้วน อุซุย ผอม ฮิมัน อ้วน อุซุย ผอม อาตาราชิ ใหม่ โทชิ เก่า อาตาราชิ ใหม่ โทชิ เก่า อาซุย ร้อน ซามุย เย็น อาซุย ร้อน ซามุย เย็น คาไต้ แข็ง ยาวาระไก นิ่ม คาไต้ แข็ง ยาวาระไก นิ่ม และแล้วก็จบแล้วนะคะ จะเป็นคำศัพท์ทั้งหมด สิบ คู่นะคะ คำตรงข้าม แล้วมาเรียนกันต่อในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย ไซโยนาระ